สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของพี่ KTC อีกแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามาสู่คลิปเกม Free Fire นะครับเย่วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Free Fire เช่นเดียวกันนะครับแล้วคลิปวิดีโอนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วครับกิจกรรมเข้ามาเยอะมากครับทุกคนคือแบบกิจกรรมมาเยอะมากนะครับอ่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับผมนะจะมีเป็นในส่วนของทางด้านกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับทุกคนฮะตำนานเมยฟังจอมทัพปราบเซียนควงดาบล่าไอเทมครับทุกคนครับว้าวกิจกรรมใหม่ล่าสุดของ Free Fire นะครับทุกคนนะที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามานะครับผมนะในเกม Garena Free Fire นะครับผมนะเมื่อเวลาเที่ยงเมื่อกี้นี่เลยนะครับทุกคนนะพี่ก็จะมารีวิวนะครับผมนะชุดใหม่นะครับแล้วก็เหมือนจะมีเป็นไอซ์วอลตัวใหม่ด้วยนะครับทุกคนเออเป็นไอซ์วอลตัวใหม่แล้วก็ชุดใหม่นั่นเองนะครับว้าวสุดยอดเลยฮะเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปเอาชุดเหมยฟางกันเนี่ยนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้channel พี่ด้วยนะครับทุกคนแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เราจะหมดไปกี่เพชรครับทุกคนครับป่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับอันดับแรกเราต้องเปลี่ยนตัวละครกันก่อนนะครับทุกคนเราจะเปลี่ยนมาใช้ตัวละครของเอ่อในส่วนของเคลลี่นะครับพี่มีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ Free Fire Academy นะครับมาเช็คชื่อด้วยแล้วกันเนาะในกิจกรรมตัวนี้นะครับ Free Fire Academy นะครับนะมาเช็คชื่อด้วยนะอย่าลืมมาเช็คชื่อนะครับอ่าถ้าเช็คชื่อวันนี้จะได้รับเป็นคูปองโกรอยัลนะครับส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นบุฟเฟ่ตาล่าสังหารเนาะวิธีการเข้าเล่นหน้ากิจกรรมนะครับไปที่ร้านค้านะครับจากนั้นนะครับน้องๆจะเจอป้ายแบนเนอร์ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยตำนานเหมยฟางฮะทุกคนโอ้โห สุดยอดไปเลยครับนะก็กิจกรรมนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะทุกคนเลือกของที่ไม่ต้องการสองชิ้นนะทุกคนอืมสองชิ้นที่ไม่ต้องการนะครับอ่าที่เหลือก็น่าจะไม่มีนะครับ <laughs> โอเคเราก็กดไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับอ่ามาแล้วครับทุกคนกิจกรรมนี้ก็ต้องหมุนนะฮะเริ่มต้นที่เก้าเพชรครับจะไปจบที่เท่าไหร่กันแน่นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป กดเลยฟ้าบ อันดับแรกนี่น่าจะเป็นตาล่าสังหารครับนั่นแน่ไม่ใช่ตาบาเป็นเรียก airdrop ครับแม่ ต่อไปน่าจะเป็นตาล่าสังหารนะครับน้องๆ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ว่ะเอ้ยเป็นบัตร Diamond Royale แฮะทายผิดอ่ะ เออเฮ้ยทุกคนต่อไปจะเป็นอะไรคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่จะกดนะคอมเมนต์มาก่อนดีกว่าว่าอันต่อไปพี่จะได้เป็นอะไรครับคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาคอมเมนต์ยังคอมเมนต์แล้วใช่ไหมโอเคหนึ่งสองสาม ไป ฟืบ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  อ่าเป็นแอร์บอร์ดอ่างเปาแดงนั่นเองนะครับแหมเป็นไงมีใครทายถูกหรือเปล่าเออไปต่อไปนะครับหมุนไปเลย ฟ้าบ มาสี่มาสี่มาสี่กล่องสุ่ม skin ปืนไม่ใช่ฮะบุฟเฟ่ตาล่าสังหารครับแม่ต่อไปนะเว้ยเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนแน่นอนทุกคน <laughs> กล่องสุ่ม skin ปืนอย่างแน่นอน ฟึบอ่าอูรัสดากอนครับเป็นยังไง ต่อไปครับผมระเบิดแน่นอนฮะระเบิด นั่นไงระเบิด <laughs> Grenade เอ่อ Chinese New Year สองพันสิบเก้า นะครับต่อไปน่าจะเป็นชุดนะฮะชุดเหมยฟางแน่นอนนะครับทุกคนฮะ ไม่น่าใช่ไอวอครับ <laughs> เฮ้ยไอวอครับทุกคนเฮ้ย ไอวอ Dragon Seal ครับทุกคนโห ไอเทมจะส่งเข้าไปยังในห้องแต่งตัวโอ้ยเจ๋ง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 จะได้ไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นชุดเหมยฟางนะครับอ่าจัดไปครับได้มาแล้วครับทุกคนเทสเซต Scarlet Flame นะครับทุกคนฮะเป็นเซตมาใหม่เลยนะครับทุกคนว้าวเราหมดเยอะเหมือนกัน <laughs> หมดเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนนะแพ็กเกจจะเป็นชุดนี้นะครับทุกคนนะ Scarlet Flame นะครับเฮ้ยสวยนะโอเคเดี๋ยวเราเปิดแล้วก็ใส่กันนะครับ นี่ฮะทุกคนอ่าต่อไปที่เราได้จะเป็นตัวนี้นะครับ Airboard นะ Airboard อ่างเปาแดงนะครับอ่าสวมใส่ไปนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของระเบิดตัวนี้นะครับ Grenade Chinese New Year สองพันสิบเก้า นะครับปึ๊บ นอ ฟึบ นอ <laughs> สวยงามนะครับอ่าสวมใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ Ice Wall นะครับนี่เลยฮะ Ice Wall Dragon Seal นะครับหรือว่า Dragon Seal นะทุกคนตาผนึกของเทพหมิงนะฮะทุกคนนี่ฮะโอ้โหโคตรเท่เลยฮะน้องๆเป็นไงโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่านะครับผมนะว่า ไอซ์วอลใหม่แล้วก็ระเบิดใหม่และเป็นชุดใหม่จะเป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับอันนี้พี่ก็ลง rank นะครับ rank สี่ วี สี่ นะครับผมนะจัดอันดับ สี่ วี สี่ นั่นแหละนะครับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นชุดใหม่นั่นเองนะครับต่อไปเกมต่อไปเราจะรีวิวเป็นไอซ์วอลนะครับ เฮ้ยจับ เฮ้ย แรงแดงปะเนี่ยแรงแดงปะเนี่ย เอาเรื่องแล้วทุกคนเฮ้ยผมเล่นตัวละครผู้หญิงไม่เป็นนะครับอาจจะเล่นงอแงงๆหน่อยนะทุกคนสำหรับตัวผู้หญิงเนาะ โอ้โห เฮ้ย ล้มหนึ่ง ล้มสองสวย เฮ้ย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เออตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวตัวเดียว หัวหัวหัวโอ้ยไม่โดนหัว เอาสิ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 โผล่มาโผล่มาเออโอ้ล้ม <laughs> เออขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห โอเคครับคนดูเดี๋ยวเราจะซื้อไอวอลนะครับไอวอลเนาะแล้วก็เป็นอ่าอันนี้นะครับระเบิดเนาะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับฟึบ อ่านี่เลยนะครับเป็นไง ไอวอลใหม่นะฮะทุกคนเท่ดีนะมันดูเป็นไอวอลจริงๆขึ้นมาแล้วอะต่างจากไอไอวอลบังเกอร์มากนะทุกคนอืมแล้วก็ระเบิดนะครับระเบิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฟึบ อ่าประมาณนี้นะครับ เอาสิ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 ผมอะเออล้มไปหนึ่งครับล้มไปหนึ่งครับเหลือหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัวเพื่อน เอาละจ้าสวยงามเครื่องเริ่มติดแล้วเครื่องเริ่มติดแล้วถือว่าใช้ได้อยู่นะครับไอวอลตัวใหม่เนาะทุกคนเป็นยังไงทุกคนก็อย่าลืมไปสุ่มกันดูนะทุกคนเผื่อแบบสุ่มแล้วมันได้ถาวรมานะก็เอามาลองเล่นดูได้นะครับน่าจะเท่ดีนะสำหรับไอวอลตัวใหม่นะแล้วก็ชุดผู้หญิงนะอืมชุดผู้หญิงพี่มองว่ามันสวยนะแต่ว่าส่วนตัวพี่ไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงนะครับ เอ้ยทอมทอมสันนี่หว่า ผมมาเซ่ผมมาเซ่ ยิงเปิดจุดไปครับ เฮ้ยติดรถติดรถยิงไม่ได้ ฮึบ ฮึบเอาล้มหนึ่งไปครับน้องๆล้มหนึ่งไปโอ้โหล้มหนึ่งไปฝากซ้ำให้หน่อย เฮ้ย ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา ปั๊มยาจะได้ อี พี เพิ่ม อ่าปั๊มยาจะได้ สวยเพื่อน เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ไอตัวนี้ล้มไอตัวนี้ล้ม <laughs> ไอตัวนี้ตกจากที่สูง ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายทุกคน อ่าโดนหัวครับโดนหัว มาตั้งไอวอลไปก่อนอันหนึ่งปั๊บ เกงกลัวไปสิเกงกลัวไปสิไอวอลใหม่เกงกลัวไปสิ มันหายวะ หายตัวนะหายตัวนะไอ้นี่นะ เอ้ยสวยงามเพื่อน เอ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้ม โอ้ผมไม่ชอบเสียงปืนสกาเลยวะ แสบหูมากเลย เอาโดนหัวไปครับ เฮ้ยโอ้โดนซ้ำแน่นอนโดนซ้ำแน่นอนโดนซ้ำแน่นอนอ้าอ้าจะซ้ำจะซ้ำไอวอตั้งไอวอตั้งไอวอสิปะโถเอาปั๊มยามันอยู่นี่เพื่อนปั๊ม ตั้งไอวอตั้งไอวอดึงดึงเอาสิโอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไม่ไม่ทำไมโอ้ตายครับเรียบร้อยเออ ไม่ โผล่มา โผล่มา โอ้ตั้งไอวอปะโทโอ้จบแล้วตั้งไอวออย่างนี้ เฮ้ยตรงไหนโอ้ยโอ้ไม่ใส่ชุดดำด้วยมองไม่เห็น ไปละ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  โอ้โหโหตึงนะตึงนะ ตึงตึงแหละพี่ชอบ อุ้ยอุ้ยโอ้ยเออ ตึงตึงแหละพี่ชอบ ตึงตึงแหละพี่ชอบตึงตึงแหละพี่ชอบ ตึงตึงแหละพี่ชอบตึงตึงแหละพี่ชอบ ตึงตึงแหละพี่ชอบตึงตึงแหละพี่ชอบน้องชายโอ้ยเอายามาสิ เวละ ซ้ำก่อนซ้ำก่อน เฮ้ยตั้งไอ้วอ เอาซิเอาซิเอาซิ ความคิดทันนะความคิดฉลาดหลักแหลมนะมีตัวชาร์จ โอ้ยโอ้ เฮ้ยต้องขอบใจเพื่อนนี่นะขอบใจมากเพื่อนโอ้โห โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะทุกคนนะสำหรับชุดใหม่แล้วก็ไอวอลใหม่นั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับสำหรับชุดใหม่แล้วก็ไอวอลใหม่นะครับใครชื่นชอบยังไงก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยละกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน